สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับนี่ก็เป็นสปริงขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ที่หลุดออกพอดีมีท่านผู้ชมเนี่ยได้คอมเมนต์สอบถามมาว่าอาจารย์ครับสปริงขาตั้งมอเตอร์ไซค์หลุดมีวิธีเอาใส่ไหมครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาใส่ให้ดูกันซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเรื่องของสปริงขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันหลุดแล้วก็เอาใส่ไม่ได้หรือว่าบางคนเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนสปริงใหม่แล้วก็เอาออกไม่เป็นนะครับออกยังไงก็เอาออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูวิธีการทั้งการเอาออกแล้วก็เอาเข้านะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผม ให้เราเอาสปริงนะครับผมคล้องที่ด้านบนแบบนี้นะครับส่วน ตะขอด้านล่างนะครับผมของสปริงเนี่ยให้มาทางขาตั้ง แล้วก็ให้เราหาไขควงมาสักหนึ่งด้ามนะครับผม เมื่อเราได้ไขควงมาแล้วนะครับทีนี้เราจะทำการใส่ให้เราสอดเข้าไปที่ ตะขอของสปริงด้านล่างนะครับแล้วก็เอาไปเกี่ยวที่ตัวขาตั้งนะครับผมมันจะมีรูให้เกี่ยวอยู่แล้วเราก็งัดลงมาเลยครับผม งัดเข้ามาให้สปริงเนี่ยมันไหลเข้ามานะครับผม แล้วก็ดึงไขควงออกแบบนี้ครับผมนี่ครับได้แล้วครับผมง่ายๆเลย ทีนี้วิธีการเอาออกนะครับเรามาดูนะครับให้เราใส่ไขควงไปในรูของ สปริงแล้วก็ งัดกับตัวขาตั้งนะครับแล้วก็บิดมานะครับเนี่ยออกแล้วครับนี่ วิธีการใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ เราใส่เข้าไปแล้วก็งัดกับขาตั้งแบบนี้นะครับ ให้มันไหลเข้ามาก็ได้แล้วครับผมนี่ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆเลย นะครับผม ใช้เวลาในการ ใส่เนี่ยไม่ถึง1นาทีเลยนะครับก็ได้แล้ว นะครับโดยใช้ไขควงเนี่ยมาเป็นตัวช่วย หรือเราอาจจะเอาพวกเหล็กกลมอะไรก็ได้นะครับที่สามารถสอดเข้ารูของตัวสปริงได้ก็นำมาแก้ไขปัญหากันได้ก็ลองนำเทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับผมไปใช้งานดูกันได้ ก็คลิปนี้ก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ